สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเทสคมนะคะ เล่มนี้จะเป็นงานมีดพกเล็กนะคะ ยาว 9 นิ้วนะคะ ขนาดกลางใส่ได้ใส่ย่ามได้นะคะ ส่วนฝักก็จะมีฝัก PVC แถมให้นะคะ พี่ๆจ๋าก็วันนี้ก็มาเทสคมให้ชมนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นไม้ยูคานะคะ พี่ๆจ๋าใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ สเปคของน้องนะคะอยู่ที่กว้าง 2 นิ้วยาว 9 นิ้วสันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ขนาดกำลังพกพา ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูคมเลยนะคะ นี่พี่ๆคมผ่าน 100% นะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีโหวนะคะ ก็เทสมา